เปิดครับเปิด ไม่มีโอพีครับ เปิดให้ดีนะคนเนี้ยอนาคต
อนาคตชุมนุมเรา
ส่งมาทำไมไม่อยากดูเลยอ่ะคนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันไม่รู้แต่ออกมาแล้วมันส้มๆอ่ะ
ตัวเองทำนะตัวเองทำ
เอายาย่านหนึ่งมันไปก่อนได้ไหมครับแล้วค่อยเปลี่ยน
คนผอ
ผอ
สวยนะ หน้าเหมือนผอนะ
เรียนดีกว่า
พี่หนึ่งแตกใหม่
ไปเรียนดีกว่า
พี่หนึ่งแตกใหม่
พี่ฝนพี่ฝน
รอดูเหอะรอดูเหอะ
ใช้เวลาให้เร็วที่สุด
เหล็กแตกใหม่
พี่ฝนพี่ฝน อนาคตชุมนุมเลยนะพี่ฝน แล้วไป
พี่หนึ่งแตกใหม่นะ
ฮัลโหลครับกาวได้ยินไหมครับ
พี่ฝนพี่ฝน
โอ้โหแรง
เพื่อขาตั้งเพื่อขาตั้ง เปิดเลย
เดี๋ยวไป
กาวครับน้องพร้อมจะเปิดหรือยังครับ
ตอนนี้กำลังจะให้เปิดโค้ดนะครับ
กาวไม่ได้ยิน กาวได้ยินไหมลูก
เราจะไม่เปิดโอพีกับอะไรเลยใช่ไหม
ใครสั่งโอเพนแชทที่สุด
เฮ้ย
เขาสั่งเปิดแล้วนะ
ไม่มีโอเชา 22นะไม่มีโอไม่
ไม่มี
มีเปิดผิดครับกาวครับกาวครับให้น้อง แถว L ครับน้องแถว L ครับ น้องประมาณแถว M ครับสแตนช่วยดูด้วยครับมีน้องเปิดผิด โอเคครับ
น้องยังไม่ได้เปิดน้องยังไม่ได้เปิดแถว
อ๋อน้องยังไม่ได้เปิด
โอพีอ่ะ
จัดระดับเหตุด้วยครับ
น้องกำลังเปิดอยู่
ไอแพรบอก
แถวโอน้องยังเปิดไม่เสร็จ แถวโอ
ดูน้องที่ยังเปิดไม่เสร็จด้วย
อะไรนะครับกาวต้องการอะไรครับ
สแตนครับ
โอเคครับบอกแล้วครับโอเคครับโอเคครับจัดระดับ
มีแต่คนหัวเราะ
ใจเย็น ไอแถว
ลูกเกอร์มาจาก6กองครับ
พี่น้องลูกเสือ และลูกเสือเนตรนารี
ไม่ใช่ของชุมนุม
ลูกเสือชาวบ้าน
โรงเรียน
และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
แถวเจอ่ะเปิดผิดใช่ปะ
ในโอก 14:45 นาที
เกาครับเกาครับแถวเจให้เปอร์ประสานกับสแตน
ลูกเสือทุกกองพัน จะเดินเข้าสู่สนามศุภชลาศัย
ที่หนึ่งประสานกับสแตนโอเคครับ
และในเวลา 15:45 นาที จะเป็นการเชิญธงคณะลูกเสือแห่งชาติเข้าสู่สนาม ในการเชิญธงคณะลูกเสือแห่งชาตินี้ ในปีนี้ นายอภิชาติสุขคานนท์ ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ
ได้ยินครับ ว่าไงครับ
น้องโยกย้ายเพจไปมาทำไมอ่ะ
และท่านเป็นประธานกกต. ได้ให้เกียรติ
ไม่มีวอลตัวไหน
และได้รับมอบหมาย ให้เป็นผู้เชิญ ธงคณะลูกเสือแห่งชาติในปีนี้
พี่หนึ่งทำไมเหมือนเพจหายไปอันนึง
เออนี่เยี่ยมมาก
ดังนั้นในเวลา 15:45 นาที
ทางรายการฝากส่ง ให้กำลังใจน้องด้วยครับ
จะเป็นการเชิญธงคณะลูกเสือแห่งชาติ
จ้าเอ๋กับน้องคนนึงอ่ะ
สแตนครับสแตนครับ
และวงดุริยางค์จะบรรเลงเพลงมหาชัย
ขอวอที่ขอวอใครก็ได้ลง
เหมือนน้อง
ซึ่งธงคณะลูกเสือแห่งชาตินี้
ให้กาวหนึ่ง วอกาวใช้ไม่ได้
เป็นธงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน
เหมือนน้องจะละลายเพจแล้วมันก็แบบ
สแตนไม่เอาวอ
ดังนั้นขอให้พี่น้องเสือและแขกผู้มีเกียรติได้ยืนตรง แล้วก็ทำความเคารพจนกว่า ธง คณะลูกเสือแห่งชาติจะเข้าประจำที่นะครับ
น้องจะละ
และในเวลา 16 นาฬิกาตรง
น้องแบบ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เมื่อกี้มีน้องคนนึงแม่
ประมาณแถว
ทรงพระองค์
ไออะครับจัดระดับ
แล้วส่องกล้องไปเลย
ทรงเป็นประธานในพิธี
ด้วยตอนนี้ผอเบี้ยวอะครับ
ทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2552 ในปีนี้ณสนามกีฬาศุภชลาศัยศูนย์พัฒนาแห่งชาติ ดังนั้น
โอเคได้ยินครับจะให้ใช้วอล
เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เก้า
ทรงเสด็จ ออกที่พระพาที่ประทับ
ได้ยินแล้วครับได้ยิน
จะเป็นการสั่งให้ลูกเสือ แสดงการเคารพ
ใช้วอดีแล้ว
ดังนั้นจะใช้คำว่าลูกเสือ
กาวกาวไม่พยายามไม่มีคนไปใช้วอด้วยนะ
เพียงพยางค์เดียวนะครับ ลูกเสือตรง
เออแบตก็ใกล้หมด
ดังนั้นก็ขอให้พี่น้องเสือทั้งหลายและแขกผู้มีเกียรติได้ยืนตรง และหันหน้ามาที่สู่พระพาที่ประทับ
เอาไงต่อ เอาไงต่อ
และสวมหมวกให้เรียบร้อย
แม่
และแสดงการเคารพ
วี
ตามมัธยัสถ์นะครับตามมัธยัสถ์ใครที่สวมหมวกปีกก็ขอให้
โค้ดโรงเรียนไว้ข้างหลังหรือ
นิ้ว
ควรจะเปิดโค้ดโรงเรียนไว้ก่อน
นะครับ แตะที่ปีกนะครับ
โรงเรียนไว้ก่อนดีกว่า
กาวครับเดี๋ยวสั่งเปิด
ถ้าใครสวมหมวกเบเล่หรือทรงอ่อนก็ขอให้มีนิ้วแตะที่
หน้า เปิดไว้ข้างหลัง
หางคิ้วขวา ก็ถือว่าเป็นการเคารพจนกระทั่งเพลงสรรเสริญพระบารมีจบเรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่เขาจะเช็ค โค้ดเขาจะเป็นยังไง
ท่านถึงลดมือลงและเมื่อพระองค์ทรงประทับ
เราไม่เช็ค
นั่ง ที่พระราชอาสน์ ลูกเสือและแขกผู้เกียรติก็นั่งลง
กี่โมงแล้วแจง
ถ้าใครจะเปลี่ยนอิริยาบถหรือลุกไปไหน
46 เก้าครับเก้าครับทำไมแถว C
ก็ขอให้แสดงการเคารพทุกครั้งนะครับ
แถว D ครับทำไมอยู่ดีๆเปิดเสียง
ก็ถือว่าเป็นการ ให้ ความจงรักภักดี
บอกน้องเปิดเพจไว้ข้างหลัง
ต่อสถาบันแห่งชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์นะครับ ดังนั้นในวันนี้
อ๋อดีแต่น้องยิ่ง
ถือเป็นเกียรติประวัติ ในวงการลูกเสือว่าในปีนี้ปีพุทธศักราช 2552 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
คุยถ่ายรูปมายากลเนี้ย มันเป็นซีรีส์
ทรงเป็นองค์ประธานในพิธีในครั้งนี้ และเป็นผู้แทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เมย์เราต้องทำไงพี่สั่งเปิดตามโรงเรียน
วงดุริยางค์ ขอให้บรรเลงเพลง ในช่วงที่ เชิญธงพระลูกเสือชาติต้องใช้เพลง มหาชัย
จะหาอะไรเหลือไม่กี่
และนอกจากนั้นก็ใช้เพลงสรรเสริญพระบารมี
ตั้งสติ โอเค
และขอให้ผู้ควบคุมวงดุริยางค์ทุกโรงเรียน ขอให้ท่านได้ควบคุมวงดุริยางค์ และการตี จังหวะการตีกลอง ขอให้ท่าน เน้นให้ลูกเสือวงดุริยางค์ของท่าน
ก็ไม่ได้แจก
ตีกลอง
เขาไม่เปิดเขาบอกไม่ให้คนร่วมงาน
ในจังหวะสามไม้นะครับสามไม้ เท่านั้นนะครับ
ก็ยังไม่รู้เลยจะได้เปิดประชันเขาเมื่อไหร่
สามไม้เท่านั้น ไม่มีการเล่น
เอาไงหรือจะเปิดเขาสั่ง
ลูกเล่นหรือใส่ลูกเล่นบิดพลิ้วไปเรื่อยๆไม่ได้นะครับ
เก็บ
ดังนั้นการเดินในครั้งนี้นะครับ
กาวครับกาวครับเปิดเสร็จ
ทางคณะกรรมการ ได้ฝากเตือนนะครับและก็ติง แล้วก็ ฝากข้อเสนอแนะมาว่าขอให้ลูกเสือวงดุริยางค์ทุกวงตีกลองเสียงดัง เพราะว่า ลูกเสือ
กาวเดี๋ยวเตรียมใครก็ได้ที่ไฮเออร์ได้ลงมาด้วยนะ
ทุก ประเภท ลูกเสือทุกกองพันจะฟังเสียงกลองจากวงดุริยางค์ทุกวงนะครับเมื่อที่ท่านได้รับมอบหมายตั้งแต่ วชิราวุธวิทยาลัย วัดราชบพิตร เทพศิรินทร์นะครับ
แม่
มีแล้วครับมีแล้วครับพี่เจมีแล้วครับแค่ขวดเดียวพอครับ
เมย์ทวนสคริปต์ให้พี่ฟังหน่อย
ก็ เดี๋ยวพอเปิดอันนี้เดี๋ยวถ้าสมมติว่าจะเปิด
สวัสดีไม่เป็นคนร่วมแล้วใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวสักประมาณบ่าย 2ก็ เดี๋ยวเราต้องเปิดสวนเทพรักโลกตอน3 โมง แล้วเราก็จะมีช่วงสั้น
น้องเปิดเสร็จหรือยังครับ
เหมือนปิดแล้วก็ต่อเลยไฮโล เป็นทั้งส่วน
เสร็จหรือยังครับกาว
เปลี่ยนจากเปลี่ยนเป็นน้องเสียงด้วยเดี๋ยวเขาเพิ่มไปขึ้น
ฮัลโหลกาว เสร็จหรือยังครับอยากบูมสวน
ครับที่ต่อไปก็เป็นสวนบูมนะครับของทั้งสองสถาบัน ไม่ว่าจะเป็นสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีและเทพศิรินทร์นะครับ
โค้ดแล้วเดี๋ยวให้บูมสวน
ในวันนี้เป็นการแปลอักษรนะครับเพื่อมิตรภาพเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาพระราชแห่งชาตินะครับ สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีและโรงเรียนเทพศิรินทร์
อะไรอ่ะผมไม่ยอมไม่ยอม
เฮ้ยไม่เอาอันนี้ไปเอาแต่วันนั้น
ไม่เอา
สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีกำลังแปลรูปภาพเป็นผู้ภาพของผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ
ไอพี่ดูโค้ดของพ่อสีขาวขึ้นแล้ว
พี่อย่ารอให้หันนะพี่ค่ะ แกเป็นน้องแล้วต้องเสียสละให้น้องก่อน
พี่หนึ่งไปคุยเรื่องวอยหน่อยดิได้ยืมเขา อะไรนะครับไม่ได้ยินครับเก้าครับพูดชัด
โอ้โห เบ หน้าหื่ยมาก
ครับผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี
ดูนั่งอยู่ข้างหลัง
ในขณะนี้ปรากฏรูปภาพนะครับชื่อว่าผู้อำนวย
ยังหื่ย
ก็
การสุทธิศักดิ์เฟื่องเกษมนะครับ
เปิดโพสเสร็จหรือยังครับ
สำหรับเทพศิรินทร์ก็ยังแปลเป็นรูปสีธงประจำโรงเรียน คือเขียวเหลือง
ไม่ก็พอเราไม่พอไม่ใช่เหรอ ฮัลโหลเก้าครับ
สำหรับวงดุริยางค์นะครับในปีนี้เป็นวงดุริยางค์ของ วชิราวุธวิทยาลัยนะครับในวงปี
ใช่ป๊อป
ขอได้แต่
สก๊อต และก็วชิราวุธวิทยาลัยก็ วงดุริยางค์
เฮ้ยเซมต้องปิด
แล้วก็
โอ้
วงดุริยางค์โรงเรียนราชบพิตร
เดี๋ยวพี่หนึ่งเขาต้องดู โค้ดเอาไว้
โรงเรียนเทพศิรินทร์
น้องจัดระดับเพจด้วยนะครับ
โรงเรียนทิพยพนาลัย และโรงเรียนอำนวยวิทย์ครับปีนี้
ป๊อปเราไม่รีบรู้มันบูมไป จริงๆเขาไม่ค่อยอยากให้มาเรียน เก้าครับเสร็จหรือยังครับ
ต้องเปิดนานจัง
แบต
ไออีเดินออกมาละ ขอโทษนะคะคุณน้องค่ะ
เก้าครับเปิดข้างหลังเสร็จหรือยัง
คุณน้องค่ะ
คุณน้องดูเพจนี้อยู่อายุอันนี้อยู่ค่ะ
คุณน้องก็ดูอันนี้อยู่ค่ะไอ้คุณพี่ก็ดูอันนี้อยู่นะคะ
คุณน้องจะดู
จะบุญสวนแล้วค่ะ
สำหรับการเดินสวนสนามในปีนี้มี7กองพัน
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวสั่ง
นะครับมี7กองพันด้วยกัน กองพันที่1เป็นกองพันของธงพระราชแห่งชาติ
เหมือนเพจมันเสียวะ
กองลูกเสือ 4ประเภท ผู้บังคับการสวนสนาม
เหมือนเพจมันเสียวะ
กองลูกเสือหลวง กองลูกเสือ ต่างๆของเหล่าสมุทรเหล่าเสนา
เพจเสีย
เดี๋ยวสั่งน้องบูม
คือเพจเสีย
เพจเสีย
มีเพจเสียที่มัน
นี่คือกองพันที่1นะครับก็นำโดย
ดูเพจเสียก่อนนะครับจัดการก่อนกับเพจเสียก่อนบูมสวน
วงปีสก๊อตโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย
ของจี
และกองพันที่2
จัดการกับเพจที่เสียก่อน
วงปีสก๊อตวชิราวุธวิทยาลัยก็จะนำเช่นเดียวกันเป็นกองลูกเสือเนตรนารีสาวน้อยใหญ่เหล่าเสนา
ไม่เข้าใจ
เหล่าสมุทรเหล่าอากาศ ส่วนกองพันที่3วงดุริยางค์โรงเรียนวัดราชบพิตร ก็จะเป็นกองพันที่3ซึ่งประกอบไปด้วยสมาคมพระบรมเทวโยคแห่งประเทศไทย
โค้ชพี
กองลูกเสือในพระองค์สมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่16กุสตาฟแห่งราชอาณาจักรสวีเดน กองลูกเสือสามัญใหญ่เหล่าเสนา
เอาม .6 ที่ว่างอยู่ข้างล่างมีไหม
เหล่า ลูกเสือสามัญใหญ่เหล่าเสนา วิสามัญเหล่าเสนา รวมทั้ง ลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย
ทำไมน้องลุกขึ้นขึ้นขึ้นลงลงงั้นอ่ะ
ผู้บังคับบัญชาลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ทำไมน้องขึ้นขึ้นลงลง อ๋อป้ายมันล้มป่ะพี่หนึ่ง
สมาคมสโมสรลูกเสือวิสามัญแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์
พ่อแม่ครับกลับว่า
สมาคมสโมสรลูกเสือสมุทร สโมสรลูกเสืออากาศสโมสร ลูกเสือสมเด็จพระศรีนครินทร์ และลูกเสือชาวบ้านอันนี้คือกองพันที่3ส่วนกองพันที่4นำโดยวงดุริยางค์พระราชบพิตรซึ่งจะมีก่อน
พีเนี่ยเออป้ายบอกแถวทีพีหายไปไหน
กองพันที่4 นี้เป็นกองที่ได้รับ
บอก staff เราอะครับให้ขึ้น
การแข่งขันการคัดเลือกในระดับจังหวัดมาแล้ว
ไอ้แม็กมันเอาขึ้นให้
ซึ่งจะแข่งขันในระดับประเทศต่อไป กองพันที่4นี้มี 18 จังหวัดด้วยกันตั้งแต่กรุงเทพมหานครกระบี่กาญจนบุรีกาฬสินธุ์กำแพงเพชร จนกระทั่งถึงนครปฐม ส่วนกองพันที่5นำโดยวงดุริยางค์ลูกเสือโรงเรียนเทพศิรินทร์ ส่วนกองพันที่5นี้ประกอบไปด้วย
กอดกันแล้วก็กอด
จังหวัดนครพนมนครราชสีมา นครศรีธรรมราช นครสวรรค์ นนทบุรี นราธิวาส น่าน
กอดก็กอดไปครับ
มี 19 จังหวัดด้วยกันจนกระทั่งถึงเพชรบุรี
กอดคอกอดคอ
ส่วนกองพันที่6นำโดยวงดุริยางค์โรงเรียนฤทธิยะนามัย กองพันที่6 นี้มี
จ้างสตาฟ
19 จังหวัดด้วยกัน นับตั้งแต่เพชรบูรณ์ แพร่ ภูเก็ต มหาสารคามนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วบูมเลยนะครับยังไม่
แล้วก็จนกระทั่งถึงสงขลา
ต้องรอ staff แถวก็ได้นะครับพร้อมแล้วก็บูมเลยครับ
ส่วนกองพันที่7เป็นกองพันสุดท้าย นำโดยวงดุริยางค์โรงเรียนอำนวยวิทย์
ไม่ต้องกอด
ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครสระแก้วสระบุรีซึ่งเรียงตามอักษรนะครับ
น้องไอ้กาวครับกาวครับสั่งยกเลิกไม่ให้น้องกอดคอนะครับเดี๋ยวต้องจัดแถวใหม่
สุโขทัย จนกระทั่งถึง
กาวครับสั่งยกเลิกไม่ให้น้องกอดคอบูมธรรมดา
ออ่างนะครับ อุทัยธานี อุตรดิตถ์ อุดรธานี อ่างทอง อำนาจเจริญนะครับ อุบลราชธานี
กาวฟังลูกเกอร์ก่อนครับไม่ให้น้องกอดคอนะครับ
เมื่อเสร็จจากการสวนสนามเรียบร้อย การประกวดสวนสนามเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นการ แสดงกิจกรรม ของโรงเรียนพรตพิทยพยัพนะครับโรงเรียนพรตพิทยพยัพ
ทุกคนฟังลูกเกอร์กัน
จะแสดงในการเวลาประมาณ 15 นาทีด้วยกัน
ฟังลูกเกอร์ก่อนครับกาว
เสร็จจาก 15 นาทีแล้ว พระองค์ทอดพระเนตรเสร็จเรียบร้อย ก็
กาวครับ